บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกแปด มี หก ข้อนี้ครบ ได้เงินสด สองร้อย บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม คนที่ได้เงินสด สองร้อย บาทครับ บอกเลยว่าเป็นเงินสดในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกแปด คุณต้องเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มี หก ข้อนี้ครบครับ ดังนั้นเนี่ยมาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่จะได้เงินในครั้งนี้นะครับ สองร้อย บาทเป็นเงินสด คุณสามารถกดออกมาใช้ได้เลยครับ ซื้ออะไรก็ได้ตามใจของคุณ มาดูกันเป็นคุณไหม เริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งครับ คุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ตามที่ผมได้ทำคลิปอธิบายทุกท่านเอาไว้แต่ละคลิปนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมาย้ำกันอีกทีนะครับ การที่คุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ คือบัตรสวัสดิการไม่ใช่แบบเดิมนะ ไม่ใช่บัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์ ไม่ใช่แบบนั้น แต่เป็นบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนรุ่นใหม่แบบมีสมาร์ทการ์ด ในการใช้สิทธิ์ครับ ดังนั้นหากว่าใครเป็นบัตรประชาชนรุ่นเก่านะครับ ที่เป็นแบบรุ่นที่ไม่มีสมาร์ทการ์ดเนี่ย ก็ให้ไปจัดทำบัตรประชาชนให้เป็นรุ่นใหม่ แบบมีสมาร์ทการ์ดให้เรียบร้อยนะครับ โดยคุณต้องทำการลงทะเบียนแล้วผ่าน ตรวจสอบคุณสมบัติผ่าน และก็ ยืนยันตัวตนผ่านนะครับ ตรงนี้คือส่วนสำคัญมากๆนะ ลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบคุณสมบัติผ่าน ยืนยันตัวตนผ่านนะครับ เน้นย้ำความสำคัญที่สุดคือการยืนยันตัวตน หลายๆคนครับพลาดกันด้วยสาเหตุ เพียงแค่การยืนยันตัวตนของคุณเนี่ยไม่ได้ไปทำให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณต้อง ไปทำให้เรียบร้อยนะครับนะก็ ถ้าหากว่าคุณมั่นใจคุณยืนยันตนที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสเรียบร้อยแล้วผ่านเนี่ย ก็แสดงว่าคุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่ในปัจจุบันครับ และวิธีเช็คอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือในตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาเนี่ย คุณมีเงินเข้า สามร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือนค่าหุงต้มหรือเปล่า ถ้าคุณมีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยตามปกติ แบบนี้แสดงว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคงสถานะของคุณว่าใช้งานอยู่นะครับ แบบนี้ก็คือได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ก็จะมีโอกาสได้เงินในส่วนตรงนี้ครับ นี่คือข้อที่หนึ่งครับ ต่อไปข้อที่สองครับ ไม่ได้ทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ การที่คุณไม่ได้ทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย จะทำให้คุณได้เงิน เพราะว่าหากว่าคุณทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ ใช้ในส่วนตรงนี้ได้นะครับ ก็คือรับเงินตรงนี้ได้ เพราะว่าเมื่อคุณทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย เขาจะยกเลิกสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณไปด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเผลอไปแลกเงินสด หรือไปซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อ หรือใช้เงินผิดประเภทเนี่ย แบบนี้จะโดนทุกอย่างนะครับ โดนทั้งสิ้น นั้นถ้าอยากไม่พลาดในส่วนตรงนี้เนี่ย ก็อย่าไปอยู่ในกลุ่มที่ทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับ นะ นี่คือข้อที่สองครับ ไม่ได้ทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คุณต้องลองดูตัวเองนะครับ ว่าคุณเนี่ย เคยไปแลกเงินสดหรือเปล่า เคยไปซื้อในกลุ่มหมวดสินค้าที่ห้ามซื้อหรือเปล่า ก็อย่างหลักๆก็จะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุรานะครับ แล้วก็เบียร์ แล้วก็สูบบุหรี่แบบนี้ ซึ่งถ้าหากว่าคุณต้องการจะใช้บริการเหล่านั้นเนี่ยก็ให้เอาเงินสดไปใช้นะ แต่ถ้าหากว่าเอาบัตรสวัสดิการไปใช้เนี่ย มันจะส่งผลให้คุณโดน ในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ ถ้าไม่อยากจะโดนในเรื่องนี้ ก็ ไม่ต้องไปแลกเงินสดกับใช้ให้ยังถูกเงื่อนไขโครงการ อย่าไปใช้พิสดารนะครับ ใช้ให้มันถูกปกติ ของที่คนทั่วไปเขาใช้กันนะครับโอเค ไม่ต้องมานั่งระแวงด้วย เพราะว่ารัฐเขามีการสุ่มตรวจ หากมีการสุ่มตรวจครับ แล้วคุณโดนยกเลิกสิทธิ์ในเดือนสิงหาคมไปแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ เป็นคนที่ทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องไม่ทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากๆ โอเคนะครับ ข้อที่สองครับ ข้อนี้ถ้าหากว่าคุณผ่านไปได้เนี่ย รอดเลยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยพลาดข้อนี้กันง่ายๆเลย โอเคนะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ในส่วนต่อไปก็คือ ส่วนต่อไปครับก็คือในส่วนของข้อที่ สามนะครับผมเคยได้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ นะเงินเข้าบัตร ประชาชนรุ่นใหม่นั่นเองในเดือนปัจจุบันนะครับที่ผมบอกและในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน เงินเข้าไอ้นี่คือเข้าบัตรนะไม่ใช่เข้าในบัญชีนะครับเข้าบัตรคือคุณมีสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในบัตรก็คือเงินสามร้อยเข้าเงินเจ็ดร้อยห้าสิบ เดินทางเข้าเงินกลางต้มเข้านะครับทุกเงินเนี่ยมีการเข้าไป หมดเลยนะครับหากเป็นเช่นนั้นครับเงินทุกเงินคุณเข้าหมด นะ ก็หมายความว่าอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ จะส่งผลให้คุณเนี่ยได้เงินตรงนี้ด้วย เพราะว่าเชื่อมโยงถึงกันครับสำหรับการได้เงินในส่วนของตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้คุณต้องทำความเข้าใจ นะแล้วก็เช็คตัวเองให้ดีครับว่าคุณในภายในเดือนสิงหาเนี่ยก่อนที่จะถึงวันให้เงินยี่สิบเนี่ย คุณได้เงินเข้าตรงนี้ตามปกติหรือเปล่า ถ้าคุณได้เงินเข้าตรงนี้ตามปกติครับอ่านั่นแหละสบายใจได้ครับ คุณได้มีโอกาสได้เงินสองร้อยตรงนี้ นะโอเคนะครับ ต่อไปครับก็คือข้อที่สี่ครับคุณต้องได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนสิบสามหลักให้เรียบร้อยข้อนี้สำคัญมาก หากคุณยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนสิบสามหลักครับนี่คือโอกาสที่คุณจะต้องไปผูกแล้ว เพราะว่าพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับหากคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับกับคุณเนี่ย คือคุณจะไม่ได้เงินในครั้งนี้ได้ แล้วข้อสำคัญนะครับคือถ้าหากว่าคุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนแล้วเนี่ยคุณต้องเช็คให้ดีๆครับว่าคุณพร้อมเพย์บัตรประชาชนจริงหรือเปล่าบางทีไปผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือและเข้าใจผิดว่ามันเป็นการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนตรงนั้นไม่ใช่นะครับการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนก็คือการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนคือการ เปลี่ยนเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณทั้งสิบสามหลักเนี่ยเป็นเลขบัญชีธนาคารนั่นเอง นะนั่นคือการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนส่วนการผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือคือเปลี่ยนเลขเบอร์มือถือเนี่ยเป็นเลขบัญชีธนาคาร ทุกครั้งที่กรอกเลขเบอร์มือถือก็จะสามารถโอนเงินได้ อันนี้บัตรประชาชนก็คือทุกครั้งที่กรอกเลขบัตรประชาชนก็จะโอนได้ ทำให้ รัฐเนี่ยเขามีข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนของประชาชนคนไทยนะครับ แล้วเวลาโอนเงินทั้งทีเนี่ยในโครงการต่างๆเนี่ยโอนทีนึงเนี่ยบางทีเป็นอย่างต่ำก็ต้องเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน คุณคิดดูดิครับ ถ้าคุณไปนั่งกดทีละคนนะครับ ไปนั่งดูเลขบัญชีแล้วนั่งกดกดแล้วนั่งมองทีละคนต้องใช้พนักงานใช้ค่าใช้จ่ายเพียงเท่าไหร่ เอาค่าใช้จ่ายตรงนั้นมาเป็นเงินให้กับทุกท่านดีกว่า ก็เลย ทำระบบตรงนี้ครับผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเพื่อลดค่าใช้จ่ายตรงนี้แล้วก็เอาการลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นเนี่ย เป็นความสะดวกด้วย คุณได้เงินเร็วขึ้นด้วย เพราะว่าร้านมีข้อมูลบัตรประชาชนคุณอยู่แล้วครับ เพียงแค่รู้ชื่อนามสกุลคุณ คุณก็เช็ค confirm ชื่อนามสกุลคุณให้มันถูกต้อง เท่านั้นเอง รัฐก็จะรู้แล้วอ๋อชื่อนามสกุลนี้เลขบัตรประชาชนอันนี้จะได้โอนเข้าบัญชีอันนี้ ชื่อบัตรประชาชนอะไรนะครับ ก็จะได้โอนเข้าตรงตามแบบอันนั้นนะครับดังนั้นเนี่ย การผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนถึงเป็นแบบนี้ อันนี้เล่าให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ จะได้เห็นภาพรวม ว่า มันต้องเป็นแบบนี้นะ วิธีวิธีคิด ที่ความเข้าใจของคุณเนี่ยคุณต้องเข้าใจให้มันเป็นแบบนี้นะเพราะถ้าหากว่าคุณเข้าใจมีความคลาดเคลื่อนหรือผิดไปนิดนึงเนี่ยก็บางทีเนี่ยอาจจะทำให้สูญเสีย พลาดไม่ได้เงินได้นะครับ นี่ข้อที่สี่ครับได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสิบสามหลักเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่าต่อไปครับก็คือข้อที่ห้าครับ หลังจากที่คุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนแล้วเนี่ยจะมีบัญชีนะครับซึ่งบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยคุณจะต้องเปิดใช้งานไว้ด้วย บางทีคนคุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนไปนานแล้วนะครับแล้วไม่มีความเคลื่อนไหวบัญชีเลยบัญชีเนี่ยไม่มีการโอนเข้าโอนออกเป็นเวลานานเนี่ย ทางทางเจ้าหน้าที่ของธนาคารนะธนาคารต่างๆที่คุณใช้บริการเนี่ยเขาก็จะมีการปิด บัญชีของคุณได้ ดังนั้นครับบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเป็นบัญชีที่เปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะตรงนี้สำคัญมากๆคุณจะต้องเปิดใช้งานบัญชีของคุณนะครับให้คงสถานะว่าใช้งานอยู่ ไว้นะครับตรงนี้ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณไม่เปิดเอาไว้เนี่ย เงินจะไม่สามารถเข้าได้มันก็เหมือนกับว่า คุณคุณเคยกดเลขบัญชีของใครแล้วโอนไปปุ๊บ มันไม่สามารถโอนได้ไหมเลยครับนั่นแหละครับคือบัญชีไม่สามารถใช้ได้ ถ้าด้วยสาเหตุนั้นนะครับเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย ก็ ตรงนี้คุณจะต้องทำการเช็คครับว่าบัญชีของคุณเนี่ย เปิดใช้งานอยู่ ในปัจจุบันหรือเปล่านะครับหากมีการเปิดใช้งานในปัจจุบัน สบายใจเลยครับคุณก็ นั่นแหละครับเงินเข้าแน่นอนนะนี่คือห้าข้อนะครับที่คุณจะต้องมีย้ำเลยว่าสำคัญทุกข้อนะครับแต่ยังไม่หมดนะมีอีกข้อหนึ่งคือข้อที่หกครับ ข้อที่หกครับคือมีบัตรประจำตัวผู้พิการที่ยังไม่หมดอายุนะครับ ข้อนี้สำคัญ มาก เพราะว่าเงินในครั้งนี้ครับจะให้สำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นกลุ่มของผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการครับ หากว่าคุณเนี่ยอยู่ในหมวดในกลุ่มนี้ก็จะได้ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่กลุ่มที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับ ก็ให้เงินตรงนี้เขาไปก่อนนะครับ ส่วนเงินของในกลุ่มของ คุณนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ จะมีเงินอื่นเข้ามาอีกแน่นอนนะครับ โอเค อันนี้ก็คือทั้งหมด หก ข้อนะ หากว่าคุณเป็นไปตามที่เล่ามาทั้งหมดตรงนี้นะครับ หก ข้อตรงนี้ คุณก็จะได้เงินสด แน่นอนครับ สองร้อย บาทนะครับ โดยเงิน สองร้อย บาทตรงนี้จะโอนในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ เป็นเงิน สองร้อย บาท โอนเข้าบัญชีเงินฝากที่บุคคลบัตรประชาชนนะครับ หากวันที่ ยี่สิบ ตรงกับวันหยุดก็จะโอนเงินก่อน แต่วันที่ ยี่สิบ ในเดือนสิงหาไม่ตรงกับวันหยุดก็จะโอนเข้าเลยครับ ถึงวันที่ ยี่สิบ ปุ๊บ ผ่านเกณฑ์เงื่อนไขทั้ง หก ข้อนี้ก็รับไปเลย สองร้อย บาท